เอาเรื่องนี้สักนิดหนึ่งคุณผู้ชมครับเป็นพาดหัวใหญ่จริงๆผมพูดนำร่องไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วพูดนำร่องไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วเช้าวันนี้เนี่ย มันมาเป็นพาดหัวใหญ่ นะของไทยรัฐ ก็คือเรื่องที่บอกว่า ข้าราชการที่เป็นเกษตรกรแล้วก็เป็นเจ้าของทะเบียนเนี่ยนะครับจะได้รับเงินด้วยนะฮะ สรุปคือได้นะครับ เพราะไม่มีการแก้ไขเรื่องในที่ประชุมครม.เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา สรุปว่าคนเป็นข้าราชการซึ่งมีการตรวจสอบจำนวนเนี่ยประมาณ 91,000 คนจะได้รับเงินเกษตรกร เงินเยียวยาด้วยนะครับก็เท่ากับว่าได้รับ2เด้ง ก็คือได้ทั้งเงินเดือนแล้วก็ได้รับเงิน 5,000 บาทเป็นเวลา3เดือนนะครับแน่นอนละครับมันก็มีการวิพากษ์วิจารณ์เยอะในเรื่องของความเหลื่อมล้ำในเรื่องของการไม่เป็นมาตรฐานผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพี่น้องข้าราชการนะครับท่านได้ผมก็ดีใจด้วยแต่ถ้าเรามองให้กว้างมองไปถึงคนอื่นที่ยังไม่ได้หรือคนก็จะถามเข้ามาว่าประกันสังคมมาตรา33ถ้าคนที่เขาเป็นเกษตรกรด้วยเนี่ยทำไมเขาไม่ได้ เขาถึงได้แต่ประกันสังคม หรือคนที่เป็นประกันสังคมทำไมได้แต่เงินประกันสังคมเพราะมันเป็นเงินของเขาแต่เงินช่วยเหลือจากรัฐบาลเนี่ยเขาไม่ได้เลยแบบนี้เป็นต้นมันจะเกิดคำถามมากมายนะครับ และเมื่อพูดถึงกระทรวงเกษตรเองก็ทำอะไรแปลกๆอีกแล้วนะฮะ คือกับเกษตรกรที่จ่ายกันไปเนี่ยก็ว่ากันไปก็โอเคอยู่แล้วมีทั้งหมด 2-3 กลุ่มนะฮะตามที่ผมเคยเล่าให้ฟังแต่ว่า เขาจ่ายข้าราชการที่เป็นเกษตรกรนะ แต่ข้าราชการบำนาญนะครับที่เกษียณไปแล้วเนี่ยเขาไม่ให้นะมันก็แปลกดีเหมือนกันนะ คือคนที่เกษียณไปแล้วอายุเกิน60ไปทำไร่ทำสวนเป็นเกษตรกร ไม่ได้นะครับเงิน 5,000 เนี่ย ไม่ได้ แต่คนที่เป็นข้าราชการทำงานอยู่ปัจจุบันแล้วทำ2อาชีพ เอาจริงๆทำ2อาชีพก็ไม่มีเวลาหรอก จริงไหมคุณผู้ชมครับ คุณก็ต้องเข้างานตามเวลาราชการอยู่แล้วไอ้ทะเบียนเกษตรเนี่ยมันก็ถือไว้อย่างนั้นหรือเปล่าให้คนอื่นทำแทนหรือเปล่าก็คงคนอื่นทำอยู่แล้วจะเป็นญาติจะเป็นน้องจะเป็นพี่จะเป็นพ่อจะเป็นแม่ นะ ข้าราชการก็เลยได้2เด้งเห็นไหม มันแปลก ข้าราชการบำนาญที่ไม่ได้เป็นข้าราชการแล้วแต่เขาเกษียณแล้วและเขาก็อาจจะไปทำไร่ทำนา อันนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้ไม่ได้ ขนาดในวงข้าราชการของเขาเองยังมึนๆเลยนะครับ ข้าราชการที่ประทับทำงานอยู่ได้ เกษียณเป็นบำนาญไม่ได้ อะไรแบบเนี้ยไม่ต้องพูดถึงวงนอกเลยนะครับว่ามัน จะเป็นแบบไหนคือผมพูดให้ได้เลยว่าเขาทำงานไม่ประสานกันนะต่างคนต่างทำก็คือกระทรวงเกษตรก็ทำอย่างนึง กระทรวงเกษตรก็ทำของตัวเอง นะกระทรวงการคลังก็ทำอย่างนึง นะครับ พอถึงเวลามันเลยมาตีกันเอง ต่อให้ภายหลังจะมีการตั้งคุณประสงค์ภูณธเนศปลัดคลังเนี่ยเป็นประธานคณะกรรมการเยียวยาดูแลทั้งหมดแล้วก็ตามแต่นะครับแต่มันตั้งมาทีหลังเนี่ย เรื่องนี้มันทำไม่หมดก่อนแล้วนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันคือ ก็ไม่อยากจะวิจารณ์หนักๆหรือพูดอะไรมากมายนะกลัวจะบั่นทอนน้ำใจเพราะว่าใครต่อไม่ว่าจะเป็นข้าราชการชาวบ้านประกอบอาชีพไหนก็คนไทยเหมือนกัน แต่ก็นั่นแหละครับมันประหลาด ข้าราชการได้นะครับเงินเยียวยาเกษตรแต่ข้าราชการบำนาญไม่ได้ นะ ไม่รู้เอาตรงไหนคิดนะครับแล้วก็ คนที่ได้เงินเยียวยาจากกระทรวงการคลังเนี่ยเสียเปรียบนะเพราะได้เด้งเดียว สมมติว่าเราเป็นแม่ค้าขายกับข้าวอย่างเงี้ยนะ แล้วเราเป็นเกษตรกรด้วยเนี่ย เขาให้เอาเราเนี่ยเอาอย่างหนึ่งอย่างใดนะ แต่คนเป็นข้าราชการเนี่ย เอาทั้งสองอย่างได้เลยทั้งเงินเดือนทั้งเงินเยียวยา นะครับ